หลุดแผนออก Pixel ปี 2023 2024 รุ่น 4 มาปี 2023 ปี 2024 จะมี Pixel 9 ทั้งหมด 3 รุ่นเว็บไซต์ Android Authority อ้างว่าได้แผน Roadmap ของอุปกรณ์ตระกูล Pixel ที่จะออกในช่วงปี 2023 2025 เป็นเวลา 3 ปีล่วงหน้า มีรายละเอียดดังนี้ วงเล็บเปิดอิงตามชื่อ codename เป็นหลักวงเล็บปิด 2023 งาน Google iPub O มีสินค้า 2 ตัวคือ Link (Pixel 7 A) และ Flip (Pixel 5) งาน Pixel ปลายปี มีสินค้า 2 ตัวคือ Shiba (Pixel 8) และ Husky (Pixel 8 Pro) ที่ไม่ต่างจาก Pixel 7 มากนัก จะใช้ชิปตัวใหม่ codename Summer (Tensor G3) 2024 งาน Google iPub O มีสินค้า 1 ตัวคือ Akita (Pixel 8 A) ซึ่งอาจยกเลิกได้หาก Pixel 7 ยอดขายไม่ดี หรืออาจขยับรุ่นเป็นออกทุก 2 ปีแทนแบบเดียวกับ iPhone 4 งาน Pixel ปลายปี มีสินค้า 3 ตัวคือ Pixel 9 Cayman (Pixel 9 Pro ตัวรอง) และ Commando (Pixel 9 Pro ตัวท็อป แบบเดียวกับ iPhone Pro Max) ใช้ชิป codename Redondo (Tensor G4) ปี 2024 ยังอาจมี Pixel 5 รุ่นที่ 2 ที่ยังไม่ระบุชื่อ codename ขึ้นกับยอดขายรุ่นแรกว่าขายดีแค่ไหน 2025 ยังเป็นแผนแบบคร่าวๆ โดยอาจอยู่ในรูป Pixel 10 10 Pro ตัวรอง 10 Pro ตัวท็อป วงเล็บเปิดเหมือนปี 2024 วงเล็บปิด อาจมี 10 Flip แนวตั้งแบบ Galaxy Z Flip เพิ่มเข้ามา แต่ถ้าแนวคิดนี้ไม่ work อาจเปลี่ยนเป็น Pixel ทรงปกติตัวที่ 4 เหมือนกับ iPhone ที่มีทั้งลาย 4 รุ่นย่อยที่มา Android Authority